สวัสดีอีพ่ออีแม่ครับย่ำมือแรง300อ๋อ359 บาทนะครับ ขอบคุณแม่นงนาถยานานันครับรอในกลุ่มแล้ว พุกมืออื่นไล่สวนในกลุ่มปีดแม่อยู่ที่บ้านดูนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น นะครับวันนี้ก็มีซอครับ เพิ่นแฮอันกันร้อนกันโอ้ยมวนตั้งแต่ เที่ยงยังบ่เศร้ากันอยู่นะมวนบุญบ้านเพิ่นม่วนม่วนอีหลี เต้ยลาแล้วอาบน้ำแกงสะพือเพิ่นว่า ข่อยมีบุญเห็นบ่น้อแกงสะพือแกงสะพือ สดๆจากหน้างานตอนนี้นะครับวัดทุ่งสว่างบ้านไร่เหนือตำบลไร่ใต้ครับพี่น้องอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีมือแรงมีซอแอนอรดีนะครับน้องแพรวาน้องน้ำมนต์นะครับน้องกาฟิลนะครับเดินทางมาฮอดกันเบิดแล้วนะครับเหลือบอสบอยที่กำลังจะเดินทางมานะครับ โอ้ยมาหลากหลายหม่องแม่นะครับมือแรงนะครับมือแรงคนสีหลายเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกน้ำวัดเพลินไหลดีดีครับ ในบรรยากาศตอนนี้เลยสดๆตอนนี้เลยนะครับ โอ้สะออนหลาย บอลนเห็นกับเขาแล้วแม่กำลังอัพโหลดคลิปนี่กำลังอัพโหลดคลิปอยู่ อัพโหลดคลิปนี่ไงมาจากโคราช แม่มาจากโคราชแม่นบอ แม่มาจากโคราช สุราษฎร์ โอสุราษฎร์ธานีอยู่อำเภออย่างแม่อยู่อำเภออะไรครับ อำเภอไชยาป้าด มาไกลมาก มากับลูกชาย ได้ลูกชาย อ๋อ มาจากสุราษฎร์ธานี อำเภอไชยา
หลายปีแล้ว
อ๋อครับ
แต่ยังไม่เคยได้เรียนตัวจริงกับบอยดี แต่น้องแอนดูแล้ว
วันนี้มาเจอตัวเป็นๆ <laughs> เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับมันน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งน่าจะทุ่มหนึ่งพี่น้องขนาดสุราษฎร์เพิ่นยังมาเด้อมือแรงครับ เดี๋ยวขอที่อะไรโอ้ยสะอ่อนบุญบ้านเพิ่นพี่น้อง สวัสดีเบานนท์ ส่งสลิปไปกี่เพจครับ ไปเพจเดียวนะครับ เดี๋ยวบ่าวนนท์ปักหมุดก่อน นี่เอาบ่าวนนท์ปักหมุดแล้ว ใครจะซื้อบัตรนะครับ ซื้อบัตรตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่นิวดึงเข้ากลุ่มเลยครับ ซื้อบัตรตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่นิวดึงเข้ากลุ่มเลย 359 บาทบ่น้อยบ่หลายบ่ตายหาไม่ไปตัดอ่อยมือเดียวก็ได้ค่าบัตรนะครับ